สวัสดีครับพบกัน เกม Craft Fighter วันนี้ ผมจะมาเล่น multiplayer เล่น player ใน Craft Fighter นะครับถ้าไม่ตายก็ ถ้าไม่ตายกระโดด กด ลูกศรขึ้นบนนะครับ แล้วกดตัวกด W แล้วก็กด H คือการกระโดดถีบ กดลงกับ H คือ uppercut แล้วส่วนปล่อยพลังก็ SD H นะครับผม กับ SA H นะครับ อยากจะทำให้ดู เปิดเริ่มต้นมาใช้ไม่ตายเลยเหรอ ไอ้ยะ ย้อนอะไรไม่ใช่แล้ว ปล่อยพิษใส่มัน ไม่ใช่ จำชื่อไม่ได้เลย เอ้ยโดนแล้ว นี้เราขอจบการทำเสนอเกม Craft Fighter เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ